ให้กับพิงอ่ะย้ายไปย้ายมาเนี่ย
ฟังก่อน
โป้อย่างนั่งนั่นนั่งนี่
ลุงชัยด่าป้อผมนะ
เออ
เอาเนี่ยทิ้งที่อาหารอ่ะ
แม่ใกล้บ้านนี่ไม่ได้เตี้ยวมาก็ได้ยิ่งพ่อแต่งตัวยังเปิ้นไปเอางานออกงาน
โอ้เขาก็รอไว้ก่อนกะไอ้
เออ
รอไว้ก่อนก็ผมบอกลุงชัยแล้วเหรอว่าที่นี่กับข้าวลำ สาวก็งามถ้าลุงชัยมาจ้า เมา แบ่งตาล็อกเล็กล็อกเล็กอะ
ได้
โต๊ะมันบัดใจจะมีนั่งเนอะแหมบื้นมาข้ามนะเต็มหมดเนอะ แหมยังลาบเป็นลำ เชื่อผมฮะ
เขาก็ต้องไปจองโต๊ะก่อนเนี่ย
ก็ต้องจองโต๊ะอะ
เออ
ซอกมุมดีๆมุมอับเนอะมันจะจกได้เนอะ
จกยัง นะ
ลาบนะกะ
อ๋อนึกว่าจกอย่างอื่น
นะเฮียหันละพอแล้วลุงชัยพอขวามือ แปดนาฬิกาขวามือ
เออ
ไอ้ง่าวมานั่งให้คนล่ะฮะงอ
อันนี้มาไอ้เงา
เออไอ้ง่าวมานั่งให้คนล่ะมา ปะเข้ามานั่งในเลย
ปะ
เข้าไปจองโต๊ะเลยลุงชัย
เออ
แล้วเดี๋ยวจะ บัตรตานเปิดมาเอาตังใด นี่บอ
เออนี่ป่ะ
ไปได้ไปได้ย้ายเลยย้ายเลย ตรงไหนไหนเพะมาเพะ ไปได้ไปได้ไปนอกนอกไปนอกนอกพุทธ
เฮ้ย ทิ้งเอาได้กันแน่
เพะเลยมาเพะอันนี้มัน
โอ้ฮะรำคาญเด็กควาย
มา
เดี๋ยวหาว่าแมลงนี่ได้กินแล้วกุยใจแลบอ่ะ
ปันในวุ้นดีกว่าป่ะ
โอ้ มันอย่างไรเหมือนรับเรือป่ะ อย่างไรเหมือนเจ้า
คนในมา คนในจะดีกว่าตั้งนอกก้าเขากินตั้งในสักสองกำ
ให้อิดกับพิงอ่ะย้ายไปย้ายมาเนี่ย
ฟังก่อน ลุงชัยเข้าไปนั่งกินตั้งในสักสองกำยังไงออกมาตั้งนอกกินแหมสามกำปิ๊กเข้ามาตั้งใน
ที่แหกเนี่ยคนยืนเด้อไอ้เสม
โอ้มันก็เปลี่ยนมุมกินอ่ะ
มาเปลี่ยน
มันจะได้กินเจริญอาหาร
นั่งที่ไหนนั่งที่นั่น
เปิ้ลฮ้องว่าการเจริญอาหาร
แล้วที่หยุดเตียวไปเตียวมาห้าอย่างไอ้เสมไอ้ควาย
ก็ ซอก ซอกมุม
ไปไปไป นั่งไหนก็นั่ง
ผมรำคาญลุงชัยเนอะ
ก็เดี๋ยวคนมาเต็มแล้ว
เออ เซมอีทนะ
ให้พี่พิงนะโป้อย่างนั่งนั่นนั่งนี่
ลุงชัยด่าป้อผมนะ
เออ กินกินอย่างสั่งไปได้
ห้องมาห้องหลอนมาเลย สั่งอาหารหน่อยเอาลาบ ลาบ มา
โอ้โหเสม ยิ่งสร้างอะไรอย่างแม่บร่ำเหลือเนี่ย ฮะ
อ้าวก็คงกินนะกะลุงชัยก็
ก็มาแค่สองคน
โอ้
ทิ้งกินหมดกะ
กินหมดมาหมดว่ากันแหมเรื่องกะลุงชัยก็ลุงชัยพ่อผมแต่งตัวพ่อลุงชัยแต่งตัว สมมุติว่าเดียวถ้าสาวมันเข้ามานั่งมาจองโต๊ะจองตังกันเนี่ยมันหันน่ะโอ้โทโต๊ะนี่ การแต่งตัวก็ดีภูมิฐานสั่งกับข้าวแหมเต็มโต๊ะอ่ะเข้าใจหรอ
ก็
มันก็จะมานั่งเลยเฮาอ่ะเนี่ยเข้าใจอ่ะลุงชัยมาสั่งนั่ง สั่งไม่สองอย่างนั่งแปลงตาลอกแรกลอกแรกมาตวงกันไปเข้ามาหาลุงชัยใหญ่ เชื่อผมก่ะเรื่องสาวเรื่องมะย่ามะหญิงนี่ ไว้ใจเสมเสมจัดให้จัดให้ อ่ะพอรู้เลยมามาพอนี่ผมจะแนะนำเพื่อนี่ โตยาโกะนี่
อ๋อ
นี่อันนี้ลาบ ลาบ ลาบคั่วอันนี้ลาบหมู แกงอ่อมหมูอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ
นี่
ซาดิบ ซาสุกปู
พูดหรอ
อันนี้ผ้ากุ้งสดเลยนี่
อ๋อ นี่
ผ้าปลาแก้ว
นี่
ผ้ามัน
นี่
อ้าวที่หมูจากอาถามอย่างเดียวเลย
ลูก
ก็ลู่ลู่นี่ผมสั่งสามสิบถ้วยเลยนะเดี๋ยวโตยมาแหมเอาวางไว้เรียงไว้เลยโชว์สาวอย่างเดียวสั่งลู่มาอย่างสู้ลู่สามสิบเลย
ห้าที่ยัง
อ้าว
แล้วใครไปกินมด
โอ้สั่ง ละไว้ให้เลยบักเกลหวานยำกบสั่งมาแหมสาวเอายายไว้
ควายใครมามากินมด
เอายายไว้ให้โชว์สาวป้อเชื่อเสมเสมจัดให้จัดให้
สาวตัวห้ามอาหาร
ก็เดียวก็มาครับพ่อกำเดียวมันก็จะมาใจเย็นๆอ่ะมากินก่อนบันเทิงก่อนก่อนอ่ะ ใส่ไปก่อน
เฮียมากิน ฮักอะ
ใส่ไปลุงชัยใส่ไปไปเล่นตั๋ว
ห้ามมาเล่นตั๋วเฮียมากิน
ใส่ไป
ห้ามมาเล่นตั๋วเฮียมากิน
โอ้ลุงชัยมาขวางอย่างน่ะ
นั่ง
ลุงชัยมาใจฮ้อนแล้วล้ำเหลืออ่ะกินกินกินเป็นไงพ่อง รสชาติเป็นไง
น้ำกบลำบาก
ลำเหรอ
อืมชิมอ่ะ มาบอก ครับที่ผมมานั่งนี่นะครับ ร้านนี้มีลาบ
ชื่อร้านเนี่ยอย่างก็ครับ
ร้านนี้มีลาบสี่แยกกองทรายนะครับ
สี่แยกกองทราย
มีลาบควายครับ
แล้วนี่อย่างครับ
ต้มยำกบครับ
ป้อที่น่ะร้านนี้มีลาบยังมีต้มยำกบ
ก็เพิ่งมีอ่ะ
ก็ร้านนี้มีลาบมันก็ขายแค่ลาบนะ
ก็เพิ่งมีต้มยำกบด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วยัง
แล้วมันนักหัว คิงนะ
อ้าวคิงจะด่าตัวเก่าแล้วนั่นน่ะ
เออ
ไปถามไปเลยอันก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อป้ายเลย ว่าร้านนี้มีต้มยำกบ
พี่เจ้าของร้านไล่ไอ้พวกนี้ออกไปเนี่ยมันต้องมามากินนะ
โอ้ย น่ากินขนาด ต้มยำกบครับ ผ้ากุ้งสดครับ ไอ้อย่างห้าอย่างอ่ะ
แก้ว
ผ้าบะแก้ว ผ้าบะแก้วครับ
อืม อร่อย
โอ้โห รู้ครับ อร่อยครับลำทุกเมนูครับ ต้องสั่งต่อครับ ลาบควายดิบอะ ลาบควาย มันเป็นอย่างที่แบบว่า
เสมชอบ
เสมชอบครับลำมากฮะต้องใส่กระเทียมเจียวนักๆฮะหรือว่าหอมคั่วบ้านเรานะครับดู นึกถึงลาบนะครับนี่เลย ร้านเรามีลาบครับสารปี ลาบ อ่อมเนื้อครับ ซาคั่วครับซาสุกฮะ ซาดิบครับต่อเลย โอ้ยซาดิบ ครับผม สำหรับร้านนี้มีลาบนะครับเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สิบโมงเมื่อคืนนะครับ
สี่ทุ่ม
เออ สี่ทุ่มครับผมพิกัดร้านนี้มีลาบนะครับ ร้านเปิ้ลตั้งอยู่สี่แยกกองทรายถนนเส้นต้นยางฮะเส้นมุ่งหน้าไปบวกโคกครับผม ร้านนี้ บรรยากาศดีอาหารลำทุกอย่างนะครับที่สำคัญที่ร้านเปิ้ลจัดโปรพิเศษฮือน้ำมีฟองสามขวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่สำคัญแถมน้ำแข็งให้ตัวครับทั้งคืนนะ
ครับ
จะไปลืมมานั่งดื่มกันนะครับผม โอ้ย
พออีลุงอ่ะ
อะยัง
นั่งตั้งเจ้าอ่ะ
อะยังเหรอ
อีลุงอ่ะ ใส่หมวกฮะ
รถติดกะ
ไอ้ควายตายนี่มานะมันนั่งอ่ะใส่หมวกฮะ
โอ้ก็มีฮั่นตั้งแต่เช้าแล้วเหรออีอีลุงก็น่ะนี่อย่าง
เออ ที่มาห้องมันมานั่งกินตัว
เอโอ้เอ็นดูเปิ้ลด่าคนเท่าห้องเลยลุงชายห้องมา
เออ
กวกมากวกมาเลย
เฮ้ยมานั่งกินนี่ลุง
โอ้ที่ห้องยังเซียวด่ะ
เออ
ลุงครับลุง ถ้าพ่อสียังโคตรแง่เว้ยครับผมโอ้มาเข้ามาไปนั่งตากแดดตากฝนอย่างฮั่นลุงนั่งด้วยกันมากินข้าวกินน้ำด้วยกันดิโอ้ ลุงคนบ้านไหนน่ะ
ลายซุปเปอร์ลายพุ่น
โอ้พ่อยังมาสี่ยังเป็นคนแง่อย่างอันอ่ะ เออนั่งด้วยกัน ครับนั่งด้วยกันกินด้วยกันเนอะกินข้าวกินอย่างให้อิ่มอ๋อข้าวเนี่ยอ๋อกินเลยของกับของกินนักขนาดเลยเอากินเลยครับไม่ต้องเกรงใจเอาต้อนมา เออ เออกินเลยครับกินเลย เออกินเลยเนอะ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว ผมจัดการเรียบร้อยโต๊ะเนี่ยมันมีปัญหาสักอย่างลุงกินเลยครับ อาพักไหมเนี่ยอ่ะกินเลย ครับ กินเต็มที่ลุงกินเต็มที่
โอ้ อะหยังเหลือก็หลายถ้วยฮ้องหามากิน เหลือสักอย่างมั้ยเนี่ย เหลือก็หลายถ้วย อย่างเงี้ยสู่ฮ้องหามากิน พุทโธธัมโมสังโฆ เหลือสักอย่างตึงลาบตึงลูก
เก็บตังเจ้า
ก็ได้เจ้าโอ้
ห้าร้อยซาวค่ะ
โอ้อะหยังอ่ะกินก็ไม่ได้กินสักกำ เออเอ้ยหาฮ้องหามานั่ง หามาเสี่ยงเสียตังแหมห้าร้อยป่าย เออเฮ้ยห้าร้อยป่ายยางรถหาก็มาหัวแหม กินแค่ก็ไม่ได้กินเสื้อกำเฮ้ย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 
อะจืด ปล่อยเส้น แต่ก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว